เรามาดูตัวอย่างเกมของวันนี้ต่อนะครับ เกมชื่อ Battleship ก็คือเรือรบเรือพิฆาตอะไรเงี้ยนะครับ เกม of Battleship ตัวนี้นะครับ เล่นอยู่บน Square Board ก็คือตารางเนาะกระดานจัตุรัส ปกติ สิบคูณสิบ แล้วก็หน้าที่ของเรานะครับ ให้ hide a fleet of ship ก็คืออะไรครับ ซ่อนฝูงเรือไว้ บนบอร์ดตัวเอง แล้วก็พยายามจะยิงฝั่งตรงข้ามเข้าใจปะก่อนที่ฝั่งตรงข้ามจะยิงเราตายก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าคนอยากดูก็มีลิงก์เข้าไปดู โอเค เพื่อความง่ายจาก สิบคูณสิบ มันใหญ่มันเยอะ เขาก็เลยลดลงมาเหลือ สามคูณสาม ก่อน และสมมติไปว่าผู้เล่นคนแรกนะครับ ซ่อนเรือรบเนาะ destroyer length two square มีความยาวสองหน่วย โอเค ถ้าเรือมันหน่วยเดียวไม่ได้สองหน่วย จะวางแนวนอนแนวตั้งก็ได้ เช่น ผมซ่อนเรือรบไปที่นี่ วางขวางอยู่ อะไรปะเออ ฝั่งนั้นทำยังไงครับ ฝั่งนั้นยิงโดยเลือกออกมาเข้าใจปะเลือกมาว่าจะยิงอันไหน เช่น ตุ้มฝั่งสองบอกว่า ฉันจะยิงเลขสาม เป็นไงครับพลาด โอเค ผู้เล่นเบอร์หนึ่งเป็นคนซ่อนเรือเนาะ ผู้เล่นเบอร์หนึ่งก็ต้องบอกว่า โดน ยิงโดนหรือว่าพลาดเป้า โอเคป่ะสีเขียวเราซ่อนเรือเราไว้นะครับ ฝั่งนั้นก็ยิงอ่าผู้เล่นเบอร์สองก็ทำไปเรื่อยๆ ก็เลือกตารางต่อไปว่ายิงโดนหรือเปล่า หรือยิงพลาดเห็นไหมครับ Pay off to player one ก็คือจำนวนช็อตที่ผู้เล่นเบอร์สองได้ทำการเลือกเข้าใจไหมอย่างเงี้ย ปึ้งช็อตแรกไม่โดนใช่ปะเราไม่ได้ให้เขาโดนเนาะเราบอกว่าเธอพลาด เขาก็ยิงต่อ เช่นถ้าเขายิงปั้ง เราก็ต้องบอกโอ้โดนเรือแล้ว ช่องหนึ่งเนาะโอเค ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไงครับ รู้ข้อมูลแล้วมันอาจจะวางหนึ่งสี่สี่ห้าหรือสี่เจ็ดถูกปะฝั่งนึงก็เลือกยิงต่อ ถ้าสมมติมัน lucky ยิงปั้งโดนเลย แสดงว่าไงครับ ก็ผู้เล่นเบอร์หนึ่งเป็นไงครับ ได้ไปสามถูกไหมครับ จนเรือมันจมเนาะเธอสามช็อตถึงโดนฉันสามประมาณเนี้ยโอเคไหมถ้าเขายิงไปมั่วซั่วไม่โดนอีกไม่โดนอีกก็แต้มจ่ายให้ผู้เล่นเบอร์หนึ่งก็จะมากขึ้นมากขึ้นโอเคยังประมาณนี้เอาไว้นะครับ หรือคุณอาจจะไปซ่อนตัวยังไงก็ได้นะผู้เล่นเบอร์หนึ่งอาจจะซ่อนแต่ซ่อนอย่างนี้ไม่ได้นะครับแปดหกนี้ไม่ได้เข้าใจครับว่าต้องซ่อนเรือที่ติดกันเนาะเพราะนั้นก็อาจจะซ่อนสองสาม ก็ได้เนาะแล้วผู้เล่นคนแรก ผู้เล่นเบอร์สองจะยิงปึ้งชอบตรงกลางก่อนเข้าใจปะเผื่อโดน เออ อ้าว ไม่โดนปุ๊บรู้แล้วว่าไม่พลาดแนวกลางถูกไหมเขาอาจจะไปยิงเบอร์เจ็ดต่อ อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะบึ้มได้ ก็คือต้องยิงทั้งสองช็อตโดนนะครับ ถึงจะจมเรือได้ เออ โอเคเราก็จ่าย pay off อ่ะ ปัญหานี้ก็คือ invariant under rotation กับ reflection เข้าใจไหมการหมุน การสะท้อน เขาบอกว่าจริงๆ มีทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่งในการวางเรือ จริงวะทำไงครับ สิบสอง ตำแหน่ง ลองนึกดูซิใช่ไหม ก็คุณลองคิดดู ถ้าวางแนวนอนมันได้เท่าไหร่ อย่างเงี้ย คุณก็ง่ายๆเลยนะหนึ่งสองวิธีหนึ่งใช่ปะสองสามวิธีที่สอง สองวิธีแล้วนี่วิธีที่สามถูกไหมวิธีที่สี่วิธีที่ห้าและวิธีที่หกในการซ่อนเรือแนวนอนมีทั้งหมดหกวิธี ในการซ่อนเรือแนวตั้งก็จะคล้ายๆกันได้หกวิธีเพราะคุณมีวิธีซ่อนเรือทั้งหมดสิบสองวิธีก็ได้เนาะเช่นนะครับคุณซ่อนเรือแนวตั้ง เมื่อกี้ไปแล้วหกเนาะอันนี้ก็อาจจะเจ็ดแปดเก้าสิบใช่ปะสิบเอ็ดสิบสองเพราะฉะนั้นเบอร์ผู้เล่นเบอร์หนึ่งมีวิธีซ่อนเรือทั้งหมดสิบสองวิธีโอเคไหมครับ แต่ในความเป็นจริงเขาบอกว่าแหมคุณไม่คิดอย่างนั้นคุณก็จะเห็นว่ามันคือ invariant ยังไงครับภายใต้การหมุนกับการสะท้อน เพราะนั้นผู้เล่นเบอร์หนึ่งลดลงมาเลยนะครับเขามีแค่กลยุทธ์จริง ๆ แล้วมีแค่เท่าไหร่ครับสองแบบ กลยุทธ์ที่เรียกว่าหนึ่งสองก็คือยังไงครับหนึ่งสองสองสามสามหกหกเก้าเขาบอกกลยุทธ์พวกนี้คุณเห็นไหมหนึ่งสองคือกลยุทธ์วางตามขอบถูกไหมดูนะครับหนึ่งสองคืออะไรหนึ่งสองคือวางตามขอบถูกไหมสองสามคืออะไร เลื่อนเห็นไหมกลยุทธ์แรกเขาเรียกคล้ายๆวางขอบสามหกอะไรใช่ไหมหลบแนวกลางนะครับหกเก้าเป็นไงวางหนีจุดกลางอะไรวะแปดเก้าเองนี่คือกลยุทธ์แรกก็อย่างที่บอกมัน invariant ภายใต้การหมุนกับการสะท้อน เพราะฉะนั้นแปดเก้ากับหนึ่งสองก็คิดเป็นเรื่องการหมุนมาก็ได้ โอเค หนึ่งสองกับแปดเก้าถ้าคุณสะท้อนก็จะกลายเป็นสองสามกับเจ็ดแปด โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมองให้เห็นก่อนว่าในเกมนั้นน่ะ invariant มันคืออะไร invariant ปุ๊บคือต้องใช้อะไร อันนี้ก็คือ rotation กับ reflection ถ้าคุณเห็นแล้วว่ากรณีหนึ่งสองคือกรณีที่ยังไงครับ วางขอบ เพราะในอีกกลยุทธ์หนึ่งคุณก็เดาได้ เขาอาจจะใช้ตัวแทนชื่อ สองห้าคือกลยุทธ์อะไรครับ วางพาดแนวกลางใช่ป่ะ พาดแนวกลาง ก็จะมีอีกสี่วิธีถูกไหม โอเคไหมครับสี่วิธีคือนี่ไงห้าหก สองห้าสี่ก็จะเอาแบบสี่ก็ได้ เนี่ย สองห้า สี่ห้าหรือควรจะ นี่ ถูกไหมครับสี่วิธีที่เป็นไปได้ อืม จบ เพราะนั้น invariant ตัวนี้มันเลยลดลงเหลือ สองคูณ n โอเคไหมครับสองคูณ n n คือจำนวนของ invariant strategy สำหรับผู้เล่นเบอร์สอง โอเค อ่า คุณก็ไปลองคิดดูอีกก็ได้นะครับ ใน n ตัวนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเก้าใช่ป่ะเมื่อกี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ใช่ไหมเพราะผู้เล่นเบอร์สองเลือกจะยิง เป้าไหน ถูกป่ะเออ แต่เมื่อกี้เราลดลงมาแล้วนะครับ เหลือสองคูณ n แทน อืม แต่ n ในที่นี้ไม่ได้บอกว่า n เป็นเก้าถ้าคุณมองดีก็ได้เห็นนี่ว่า มัน invariant ตรงไหนครับ ภายใต้ การหมุนกับการสะท้อน เพราะฉะนั้นกรณีคุณน่าจะลดเหลือเท่าไหร่ใครเดาได้ บอกให้เนาะถ้าคุณมองดีผู้เล่นเบอร์สองกลยุทธ์จริงๆเขาน่าจะเหลือแค่ สาม สามคืออะไรครับเดาได้เลย อันไหนที่ ดูแล้วเหมือนเหมือนกันคล้ายๆเขาอะคล้ายๆเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรมั้งครับวางขอบกับวางพาดแนวกลาง ถ้าเบอร์สองเมื่อกี้ช็อตเด็ดแรกทำอะไรครับ ยิงมันตรงกลางเลย นี่คืออันแรก ถูกไหม อันนี้ไม่มี invariant เลยเพราะหมุนหมุนหมุนก็เหมือนเดิมสะท้อนก็เหมือนเดิมเพราะมันเป็นจุดกลาง จุดที่เป็น invariant อันหนึ่งคือ ขอบนี่ไง สี่จุดนี้ต้อง treat เหมือนกันถูกไหมครับเพราะภายใต้การหมุนมันก็คือจุดเดิม สะท้อนก็คือจุดเดิมเข้าใจครับว่าตอนนี้คือตัวที่สอง อันที่สามคืออะไร ก็แน่นอนแหละที่เหลือ สอง สี่ แปด หก เพราะในที่นี้ถ้าเอาจริงๆ n ควรเป็นสาม ก็คือเหมือนเวลาคุณเล่นหรือยิงอะไร ยิงขอบมุมใช่ไหม หรือ ยิงตรงไอ้ดำหรือไม่ก็อัดกลางเข้าไปเลย เพราะเกมยิงตรงนี้จะลดเหลือแค่สองคูณสามได้นะครับ เห็นไหมก็สามารถแก้ได้ นี่คือยกตัวอย่างให้ดูอีกว่า ในเกมที่ invariant มันทำให้ไม่งั้นคุณต้องมาทำสิบสอง เก้าคูณสิบสองอะไรพวกนี้แก้ไม่ไหว เข้าใจใช่ปะคุณลดกลับมาเป็นเกมที่มันดูไม่แตกต่างกันตรงนั้น แล้วก็คำนวณบนเกมที่เล็กกว่า แล้วก็ขยายคืนกลับไปใช่ปะ ว่าควรจะเล่นยังไง เนาะ เออนะครับเช่นตัวอย่างแบบฝึกอันนี้ผมลองสักข้อหนึ่งเช่นข้อสามก็ได้ โจทย์มันดูสั้นดีน่าจะตั้งง่าย โจทย์มาเป็นว่าให้ผู้เล่นเบอร์สองเลือกเลขออกมาหนึ่งสองสามสี่ โอเค ผู้เล่นเบอร์หนึ่งง่ายเลยเดาเลขว่าผู้เล่นเบอร์สองเลือกเลขอะไร ใช่ไหม ถ้าเดาถูก ใช่ไหม และ number ที่เลือกคือ j เขาจะได้สองกำลัง j ถ้าผิด ไม่มีเลขอะไรเลย คำถาม เมทริกซ์หน้าตาเป็นยังไง ลองคิดซิ ผมก็ตั้งให้นิดนึงคือสองกำลัง j เนาะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นเบอร์สอง เลือกอะไรได้บ้างครับ ก็หนึ่งสองสามสี่ ถูกไหม ผู้เล่นเบอร์หนึ่งถ้าเขาเลือกเลขหนึ่ง และถ้าผู้เล่นเบอร์สองก็เลือกเลขหนึ่งก็คือเดาถูกใช่ปะได้อะไร สองกำลังหนึ่งถูกไหมครับ pay off ถ้าผู้เล่นเบอร์หนึ่งเดาเลขหนึ่งแต่สองสามสี่เป็นเบอร์ที่ผู้เล่นเบอร์สองเลือกหมายความว่าเขาเดาผิด ไม่ได้อะไรเลยแค่นี้เอง ออกไหม ถ้าสองสองตรงกันจ่ายสองกำลังสองถ้าไม่ตรงจ่ายศูนย์หมด โอเค ถ้าเป็นสามก็คือสองกำลังสามจ่ายศูนย์ ถ้าเป็นสี่ ก็สองกำลังสี่เรียบร้อย พอคุณเห็นตัวนี้ก็นึกถึงเฮ้ยนี่มัน diagonal game ใช่ปะ เมทริกซ์ที่เป็น diagonal มีวิธีคืออะไรหนึ่งส่วนอะไรพวกนี้เลยแล้วก็ออก แก้ด้วยวิธีปกติไป เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเจอโจทย์เวลาก็ต้องเหมือนตั้งขึ้นมาให้ได้แล้วก็ไปแก้ต่อ เดี๋ยวน้องยกตัวอย่างให้ดูนะครับเกมนี้คือเกมเดาเลข แค่นี้แล้วคุณก็ไปวางแผนกลยุทธ์เกมค่าของเกมเป็นเท่าไหร่ ค่าของเกมถ้ามันไม่แฟร์หมายความว่าไง คุณควรต้องจ่ายค่าเล่นเกม อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนี้เข้าใจปะถ้าเกมนี้มีค่าเฉลี่ยค่าของเกมเป็นห้าหมายความว่าสมมติแต่ว่าถ้าอยากให้แฟร์คุณควรอะไรครับ จ่ายห้าบาทเพื่อเล่นเกม อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าคุณเล่นฟรีก็ไม่โอเค ผู้เล่นเบอร์หนึ่งได้เปรียบผู้เล่นเบอร์สองเสียเปรียบ อะไรแบบนี้นะครับ อืม แต่ยังไงชีวิตก็เหมือนต้องได้เปรียบแล้วเหมือนเวลากับบอลใช่ปะหรือไม่ก็หวยนะครับ ค่าเฉลี่ยในที่นั้นก็คือค่าของเกมพวกนี้ก็คือค่า expected expectation นะครับ ค่าเฉลี่ย โอเค ของหวยก็เป็นไงครับ ขาดทุนนะครับ ไม่งั้นเจ้ามือเขาก็ไม่ทำค่าพิมพ์กระดาษค่าอะไรกำไรเขาก็ต้องมีบ้าง โอเค ประมาณนี้ครับอื่นๆก็จะคล้ายๆกันคุณไปลองตั้ง เช่น ผมลองหนึ่งก็ได้ สมมติเราชอบเอาห้าแล้วกันดูเล็กๆดีทำไมครับหนึ่งถึง n วันนี้เยอะแล้ว ถ้าเขาเดาถูกเขาได้หนึ่ง ถ้า too high ถ้าเขาเดาไปเยอะเกินไปขาดหนึ่ง ถ้าเดาน้อยเกินไปไม่มีเป็นนะครับ คุณก็จะกลายเป็นเมทริกซ์ขนาดเท่าไหร่ ไล่ไปสมมติเนาะในข้อห้าถ้าหนึ่งเดาหนึ่งเป็นไงครับ ถ้าเขาเดาถูกได้หนึ่ง ถ้าเดาสูงเกินไปเสียหนึ่ง ถ้าเดา too low ไม่เสียอะไรเลย หนึ่งหนึ่งเขาได้หนึ่ง ถ้าผู้เล่นเบอร์สองใส่สองเขาหนึ่งเป็นครับ น้อยเกินไปใช่ปะไม่มีอะไรเลยสามเขาเดาหนึ่งศูนย์หมด จุดจุดจุดโอเค ถ้าสองสองเดาถูกได้หนึ่ง ถ้าเขาเดาสูงเกินไป ลบหนึ่งโอเค ถ้าเดามากเกินเบอร์นั้นต่ำไม่มีอะไรเลยผมก็จะเริ่มเห็นก็จะกลายเป็นเมทริกซ์สามเหลี่ยม อะไรอย่างเงี้ย อ่านรู้เรื่องมั้งสี่ลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งถูกต้องไหม ถ้าเขาเบอร์สองซ่อนเลขหนึ่งแต่เธอไปเดาเลขสี่เดาสูงเกินไป ต้องเสียหนึ่งเนี่ย ก็เป็นเมทริกซ์แบบนี้ พอคุณตั้งเมทริกซ์ได้ก็เข้าไปดูว่าเราจะแก้มันได้ยังไง ซึ่งเมทริกซ์สามเหลี่ยมมันก็มีวิธีแก้แล้วใช่ปะค่อยๆย้อนกลับมา หรือคนจะดู elimination ก่อนก็ได้ครับ dominated อันไหนมัน คุณก็น่าจะเริ่มเห็นว่า ถ้าเธอเป็นไงครับ ถ้าเดามากเกินไปรู้สึกแผนล่างๆมันไม่ค่อยดี มันน่าจะ reduce ออกมาเหลือขนาดเล็กๆได้ ประมาณนี้เนาะโอเคอ่ะนี่ตัวอย่างของท้ายบทตรงนี้